สวัสดีครับ ร้าน Pro Gamer ครับ วันพุธที่ ยี่สิบห้า นะครับ มิถุนายนนะครับ ก็นี่นะครับมีส่งลูกค้านะครับนี่ลูกค้าเข้ามาสองรายนะครับ ก็รายหนึ่งจะเป็นแจ็คกี้ชานตัวนี้แผ่นเดียวนะครับ แล้วก็อีกรายหนึ่งจะเป็นสามเกมที่เหลือตัวนี้นะครับ อืม นะ ก็ผมสั่งไอ้ที่ไอ้แผ่นแผ่นล้างหัวอ่านมามาได้ละนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ เดี๋ยวลองใช้ดูนะกับกับเครื่อง PS2 นะครับ ดูว่าล้างแล้วมันอ่านได้ดีขึ้นไหม ถ้ามันไม่ดีขึ้นแสดงว่าไอตัวโช้คโช้คยกแผ่นอะยกหัวอ่านอะมันเริ่มมีปัญหาแล้ว นะก็ต้องไปไปจูนนะครับ ส่งไปจูนใหม่นะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับ มีลูกค้ามาขอบคุณนะฮะมามาหมายนั่นคือลูกค้าอ่าเขาที่ผมบอกว่ามันอ่า ที่บอกว่าเครื่องเครื่อง เครื่องเขาไม่ยอมอ่านแผ่นนะฮะไอ้ Codebreaker นะครับที่เขาสั่งสั่งกับผมไปนะครับ ผมก็บอก Codebreaker ผมก็ส่งวิดีโอให้ดูแล้วนะว่าแผ่น Codebreaker ผมลองแล้วมันเปิดใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าตอนที่เล่นเล่นแผ่นเกมของเขาเองอะ่ะ ตอนที่เล่นเกมอ่ะมันก็เครื่องมันก็แอบค้างๆนะครับ ผมก็เลยบอกให้ เราไปจูนหัวอ่านใหม่ดูอะไร แต่เขาก็ไม่ได้ตอบว่าทำอะไรมานะ บอกตอนนี้ใช้ได้แล้วครับ นะ เขาไม่ได้ตอบวิธีมาว่าเขาทำอะไรถึงใช้ได้อะไรนะ เออ เนี่ยนะครับ แต่ก็คือตอนนี้แผ่นใช้ได้แล้ว เล่นได้เปิด เปิด เปิดใช้งานได้แล้วอะไรเนาะ แล้วก็มีความเข้าใจเหมือนกับเข้าใจผิดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ของลูกค้าเขาบอกว่าสูตรอะ เวลาจะใช้ add add สูตรอะ ต้องต้องใส่ทั้งหมดเลยสี่อันหรืออันเดียวครับนะเนี่ยคือมันเป็นเขาเขาไปดูมาจากเว็บไซต์แหละนะครับ มันเป็นสูตรอะไร last fill นะครับ แล้วก็มันจะมีสูตรทั้งหมดสี่บรรทัด นะ ก็อันนี้คือความหมายของไอ้ถ้าถ้าเราจะทำให้ได้ last fill เนี่ย มันต้องใส่หมดเลยทั้งสี่บรรทัดนะครับ ใส่หมดเลยนะครับ ต้องพิมพ์หมดเลยเป็นเป็นหนึ่งสูตรนะครับหนึ่งสูตรมันมี มันต้องต้องป้อนทั้งหมดสี่บรรทัด ไม่ใช่แบบว่าสี่บรรทัดเนี้ยเลือกบรรทัดใดบรรทัดหนึ่งเอาไปป้อนไม่ใช่นะ ความหมายที่ลูกค้าเออเข้าใจอ่ะนะครับนะ คือคือจะทำให้สูตรอันนี้ติดต้องใส่ทั้งหมดสี่บรรทัดนะครับ เนาะอันนี้ไม่น่าไม่น่าจะงงแล้วนะ อย่างเช่น อ่าสูตรสูตรตัวเก้าเก้าตัวอย่างเงี้ย สูตรมันบอกมาสองบรรทัดก็คือถ้าถ้าอยากจะใส่สูตรให้มันได้ตัวเก้าสิบเก้าตัว ต้องใส่ต้องเอาไปป้อนเอาไปพิมพ์ทั้งสองบรรทัดนั้นนะครับไม่ไม่ใช่ว่ามันเลือกบรรทัดให้บรรทัดหนึ่งนะอันนี้ผิดนะ เข้าใจผิดนะ เป็นความเข้าใจที่ผิดนะ ถ้าถ้าบอกมันมีให้สี่สี่สี่บรรทัดเลือกเลือกเอาบรรทัดให้บรรทัดหนึ่งอันนั้นไม่ใช่นะครับนะเนาะการใส่สูตร Action Replay มันต้อง อ่าทั้งทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ติดสูตรนั้นเนาะ ก็จะเป็นตามนั้นนะครับ ก็มีตรงนี้แหละ เข้าใจน่าจะหมดแล้วแหละ ตอบคำถามลูกค้าอ่านะ มีลูกค้าเข้ามารายเดียวอัปเดต นะครับ ส่วนอันนี้แผ่นก็ไม่ได้แปลงนะ ก็เดี๋ยวนี้มีลูกค้าจะเอาไปเล่นใน Play สองเยอะอยู่ นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ก็มีลูกค้าอยู่รายหนึ่งนะครับ เขาสั่งไอ้เกมแรกไปนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาสั่งเกมแรกไป Air Guys นะครับ ก็คือเอาไปเล่นได้ในเครื่อง Play สองของเขา นะ เนี่ยสั่งไปแล้วแผ่นหนึ่งเล่นได้ในเครื่อง Play สองของเขานะเขาก็เลยสั่งอีกสองเกมนะครับ ก็จะเอาไปเล่นใน Play สองของเขาเนี่ยแหละนะครับ แต่เขาบอกว่าเอาไปแล้วมันไม่ติดนะ ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าไอ้วันนั้นสองเกมที่ลูกค้าสั่งเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมผมลองคลิปให้เนี่ยนะครับ พอดีผม ผมซ่อมไอ้เครื่องสำรองเพย์หนึ่งเครื่องสำรองของผมเสร็จพอดีด้วยนะครับ นะ ใช่ป่าวะ ผิด ผิดคลิปป่าวะ วันที่ยี่สิบสามใช่ไหมยี่สิบสามผมได้เครื่องมาพอดีป่าวะ ใช่นะ ใช่วันจันทร์วันจันทร์ เออใช่ทำไม เอ๊ะผมมันต้องมีหยิบแผ่น Toy Toy Story มาลองก่อนเลย ถูกปะ
เครื่อง Play หนึ่งสำรองของผมมาแล้ว
อ่าเนี่ยเนี่ยใช่ใช่
แต่ยังไม่ได้ลองเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะก็เดี๋ยวจะเอามาลองในคลิปนี้ซะเลยนะครับ
เออใช่ใช่ใช่วันนั้นผมลองสองเครื่องนะ พอดีเครื่องไอ้ไอ้สำรองผมอะหัวอ่านมันเริ่มไม่ดีไงนะครับ ผมก็เอาไปซ่อมนะ ซ่อมก็ใช้เวลาอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปรับเครื่องคืนวันอาทิตย์นะ ส่งไปซ่อมวันอาทิตย์นู่นเลย แล้วก็เพิ่งรับวันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองนะครับ แล้วก็ พอไปรับมาก็มีออเดอร์เข้าวันที่ยี่สิบสามเนี่ยลูกค้ารายนี้สั่งพอดีก็เลยเอามาลองทั้งสองเครื่องเลย นะครับ เอาลองแผ่นให้ลูกค้าสองเครื่องมันก็ติดทั้งสองเครื่องนะ นะครับ เออ ก็อย่างที่บอกพอลองสองเครื่องปุ๊บมันก็เหมือนกับมันก็ยืนยัน ยืนยันได้ว่าแผ่นนะมันต้องเล่นได้แน่ๆนะครับ คือสองเครื่องมันเปิดติดเข้าเกมได้หมดนะ มันจะบอกว่าแผ่นไม่ติดมันไม่ใช่แล้วไงนะ แต่ทีนี้ไม่รู้เครื่องลูกค้าเกิดอะไรขึ้นทำไมมันทำไมมันไม่เข้าเกมให้ นะสองแผ่นในล่าสุดที่ได้ไปนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นลูกค้าเมื่อวานเปล่าวะ หรือว่าลูกค้าวันนี้ก็ไม่รู้อะ เอ่อ เดี๋ยวนี้คือลูกอ่าร้านผมมันอ่าโค้ด Shopee มันใช้ได้สองโค้ดพร้อมกันแล้วนะ นะครับแต่มันจะมีเงื่อนไขไอ้โค้ดส่วนลด ไอ้พวกโค้ดส่วนลดเปอร์เซ็นต์ป้ายไอ้โค้ดเหลืองอย่างเงี้ยหรือโค้ดโค้ดแดงอ่ะนะครับโค้ดแดงอย่างเอมันอยู่ตรงไหนวันนี้ไม่มีแจกมันโค้ดแดง วันบางวันมันจะมีแจกนะ มันจะเป็นโค้ดแดงที่ลดเป็นเปอร์เซ็นต์มาให้อยู่ นะ เหลืองเนี่ย มันใช้กับร้านผมได้แต่ส่วนใหญ่โค้ดเหลืองโค้ดแดงพวกเนี้ยมันจะมีขั้นต่ำอยู่นะครับมันจะต้องแบบซื้อขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทเนี่ยส่วนใหญ่มันจะขึ้นนะครับแทบทุกโค้ดเลยนะครับ นะอันนี้เป็นโค้ดเยอะเลย เนี่ยส่วนใหญ่มันจะขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะไอ้โค้ดแดงก็ใช่แต่อันนี้มันไม่มีอันนี้มันเป็นโค้ดแดงวิดีโอกับโค้ดแดงไลฟ์มันก็ร้อยบาทเหมือนกันนะครับ ก็คือต้องซื้อร้านผมสองแผ่นขึ้นไปนะครับแล้วในขณะที่มันก็ใช้โค้ดส่งฟรีได้ด้วยนะครับนะ ใช้ควบคู่กันนะครับก็ นะครับลูกค้า ไปกดเก็บ เรื่อย ห้าพอดีหนู เออจริงๆมันน่าจะมีโค้ดนะ อย่างกันดั้ม คิว เอ็กซ์ ไปก่อน จี คิว Farm อืมนะฮะ อืมมาแล้วนะ ก็ กดหน้า กระตุกหน้าแรกของนะครับแล้วก็โค้ดเนี่ยอันที่สองเนี่ย นะครับกดเก็บโค้ดกดเก็บอะไรมานะครับโค้ดประจำวันเนี่ย ไปกดกดกดเก็บนะครับแล้วแล้วเวลาซื้อร้านผมนะครับก็คือมันจะต้องเลือกสินค้าในตะกร้าของลูกค้ากรณีที่ซื้อหลายๆแผ่นนะ มันจะมีตะกร้าของลูกค้านะครับ ก็เวลา เวลาเลือกซื้อ สินค้าเนี่ย นะครับมันจะต้องกดคำว่าเลือกเข้าตะกร้านี่ เวลาเจอสินค้าเนี่ยกดเลือกคำว่าเพิ่มไปยังรถเข็นเนี่ย นะครับ กดเข้าไปมันถึงจะมีมีสินค้าอยู่ในหน้ารถเข็นนะครับ เนาะ แล้วเสร็จแล้วเวลาใช้ก็คือเนี่ยอยากจะซื้อร้านผมกี่ชิ้นกี่ชิ้นก็กด นะครับต้องเอาร้านที่มันมีหลายชิ้นอะไรอย่างเงี้ยเนี้ย นะฮะก็กดติ๊กถูกติ๊กถูกหรือหรือหรือติ๊กรวมหมดเลยก็ได้นี่อันนี้คือติ๊กทั้งร้านที่เราเลือกไว้ใส่รถเข็นนะครับร้านนี้มีสามรายการมันก็จะติ๊กถูกหมดนะถ้าไม่เอาอันไหนก็เอาออกนะแล้วแต่เนี่ยนะครับตอนนี้ของร้านของผมก็จะมีสัญลักษณ์ป้ายเขียวป้ายเหลืองคู่กันอย่างเงี้ยนะครับนะก็คือใช้ได้ทั้งโค้ดเขียวโค้ดเหลืองนะครับวิธีใช้โค้ดก็คือพอเลือกเลือกเลือกแล้วไปหน้าต่อไปนะครับคือถ้าเลือกแล้วมันมูลค่ามันเกินร้อยมันจะใช้โค้ดเหลืองควบคู่ได้ด้วยนี่ นะครับนี่ เนี่ยอันนี้โค้ดแดงมีนะครับวันนี้วันนี้มีลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นเงินคืนนะครับเป็นคอยคืนนะก็เนี่ยมันจะใช้โค้ด โค้ดลดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้อันนึงควบคู่กับโค้ดส่งฟรีได้อันนึงนะครับเนี่ยมันก็จะได้สองอย่าง เนี่ย ก็คือได้ลดส่วนลดไป สี่ร้อยเก้าสิบหกเดือนนี้ผมของผมมันเป็นร้อยเป็นพันเลยนะครับแล้วก็ควบคู่กับส่งฟรีส่งฟรีมันก็จะไม่มีเสียค่าส่งนะครับเนี่ยอยากจะให้ลูกค้าใช้โค้ดสองโค้ดมานะครับกรณีที่ซื้อสองแผ่นนะถ้าเกิดว่าซื้อแผ่นเดียวมันก็จะมีใช้ส่งฟรีได้นะครับไอตัวนี้มันจะใช้ไม่ถึงเพราะว่ามันต้องขั้นต่ำร้อยหนึ่งซื้อแผ่นเดียวมันหกสิบห้าบาทมันไม่ถึงนะครับมันก็จะใช้ส่งฟรีอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีเสียค่าส่ง ใช้โค้ดเดียวเนาะ ใช้โค้ดลดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ให้ใช้ส่งฟรีอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆมันใช้ได้สองอย่างนะอันนี้ก็คือใช้ลดเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวมันก็จะบอกอยู่ว่ายอดลดไปเท่าไหร่นะครับแต่มันเสียค่าส่งเห็นนะมันสามารถใช้สองสองโค้ดได้นะฮะโค้ดเขียวใบหนึ่งโค้ดแดงใบหนึ่งอย่างเงี้ยนะ นะ แล้วก็ได้รับส่วนลดสองสองตัวนี่อย่างเงี้ยนะครับนะใช้กับร้านผมได้ ก็เอ่ออะไรนะตะกี้ที่ผมจะพูด ลืมเลยเดี๋ยว นึกก่อน รู้สึกอ๋อรู้สึกไม่วันนี้ก็เมื่อวานน่ะแหละที่ลูกค้าเมื่อวานนะใช้โค้ดมาโค้ดเดียวนะฮะ ลายนี้ ลายนี้เปล่าไม่รู้สามแผ่นไอ้ที่ตรงเนี้ย อ๋ออันนี้อันนี้ใช้สองโค้ด คือใช้ส่งฟรีด้วยค่าส่งศูนย์แล้วก็ใช้โค้ดลดเป็นเปอร์เซ็นต์มาด้วยอีกสี่สิบเก้าบาทนะที่ที่สั่งแสดงว่าลายเมื่อวานนี้ ลายเมื่อวานนี้อาจจะตัวนี้มั้ง นะเออใช่มั้ง เดี๋ยวรอมันโหลดนะ เนี่ยคือลูกค้าใช้โค้ดแค่อย่างเดียว นะ โอ้ยเนี่ยใช้โค้ดลดเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวเก้าสิบ เก้าสิบบาทแต่จ่ายค่าส่งยี่สิบเก้าลูกค้าไม่ยอมใช้โค้ดส่งฟรีด้วยนะ ก็คืออย่างที่บอกมันต้องไปหน้ารถหน้าแรกของแอป แล้วก็ แล้วก็เข้ารูปรถเขียวเออเนี่ยนะครับ แล้วก็เก็บโค้ดก่อนนะครับ บางทีลูกค้าไม่ได้เก็บโค้ดไงนะครับ มันก็จะไม่มีโค้ดให้เก็บนะ มันต้องกดเก็บโค้ดก่อน ที่โค้ดที่แนะนำที่ผมให้เก็บก็คือตัวนี้เลยนี่นะครับ ส่งฟรีสูงสุด สามร้อย บาท ได้ขั้นต่ำ สี่สิบเก้า เนี่ย ซื้อขั้นต่ำ สี่สิบเก้า แล้วมันจะให้เดือนนี้ใช้ได้ทั้งเดือนจนถึงสิ้นเดือนเนี่ย สามสิบ มิถุนายนนะครับ ให้มา เก้าสิบเก้า ใบ อันนี้ผมใช้ไปละสามนะเริ่มมาเหลือ เก้าสิบหก มันกดเก็บโค้ดเนี่ยจะได้ เก้าสิบเก้า ใบใช้ทั้งเดือนนะครับ ซึ่งมันเอามาใช้กับร้านผมได้อย่างที่บอกซื้อแผ่นเดียวก็ใช้ได้ เพราะว่ามันขั้นต่ำ สี่สิบเก้า นะครับนะ แล้วก็ถ้าที่บอกถ้าซื้อสองแผ่นขึ้นไปก็จะใช้โค้ดเหลืองโค้ดแดงได้อีกนะครับ ก็ได้ลดลดส่วนลดส่วนลดเพิ่มอีก นะ ซึ่งมันคุ้มนะ ผมอยากให้ใช้ แล้วก็มันมีไม่ได้บ่อยนะครับ มันมีสองเดือนนี้นะครับ มิถุนากับกรกฎาแค่สองเดือนนี้สำหรับร้านผมนะ คือเขาเป็นโปรโมชั่นจาก Shopee ที่เขาให้มานะครับนะ มีอยู่สองเดือนเนี้ยที่ที่จะใช้โค้ดโค้ดเหลืองคู่กับ โค้ดโค้ดส่วนลดคู่กับโค้ดส่งฟรีได้อะสองโค้ดนะครับ แต่พอสิงหาแล้วนะครับ ผมว่าผมจะออก ออกจากโปรแกรม ไอ้โค้ดส่วนลดนะ ไม่เข้า เพราะว่ามันจะเก็บเงินแล้ว ไม่ไอ้สองเดือนเนี้ยมันให้มันไม่เก็บเงินมันให้ใช้ฟรีนะครับ แล้วมันก็ให้เข้าเองเหมือนกับที่บอกมันเป็นโปรโมชั่นจากจาก Shopee มันให้มันให้ร้านเราเข้าเข้าเองแล้วก็ไม่ได้เสียเงินอะไรนะครับแต่ สิงหาแล้วเห็นมันประกาศอยู่มันมีประกาศจากหลังบ้านร้านร้านอยู่ว่าจะจะเก็บเงินนะเก็บค่าธรรมเนียมถ้าถ้าคุณจะใช้บริการต่อนะครับ ซึ่งผมจะใช้ ปกติแล้วคือร้านผมจะเข้าร่วมใช้บริการส่งฟรีอยู่อยู่ตลอด เพราะมันมันแค่ สี่สิบเก้าไงนะครับ แล้วมันก็ซื้อแผ่นเดียวก็ใช้ได้ ซึ่งมันจะเป็นแล้วก็อย่างที่บอกโค้ดมันก็ให้เยอะ นะครับ นะ แต่ไอ้โค้ดส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะค่าธรรมเนียมมันแพงนะครับ มันจะบวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยมั้งนะ ถ้าเกิดว่าเข้าอ่ะ เออ น่าจะบวกเบ็ดเสร็จแล้วอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดสามเก้า ด้วย ใช่ป่าวะ เจ็ด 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 สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า เจ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดว่าถ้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 าสิงหาผมเข้าร่วมทั้งเขียวทั้งแดงไอ้ทั้งเขียวทั้งเหลือง ทั้งส่งฟรีทั้งทั้งทั้งส่วนลดนะ ค่าบริการผมจะขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเยอะ นะครับ แต่ถ้ายังเข้าโค้ดเขียวต่อ มันจะปรับอีก สองจุดหนึ่ง มา ก็เรื่อง ก็เนี่ย คือผมผมเข้าไม่เข้าโค้ดเนี่ยคือผมจะดูจากของ การโค้ดของลูกค้านะครับ นะ คือก็มีลูกค้าหลายๆรายที่ไม่ยอมใช้โค้ดอะไรเลยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วแล้วผมก็เหมือนกับเสียดายเหมือนกับให้เขากินค่าธรรมเนียมฟรีอ่ะนะครับ คือลูกค้าที่ไม่ได้ใช้โค้ดมานะครับ ลูกค้าจ่ายจ่ายค่าของค่าอะไรราคาเต็มอ่ะ ร้านก็ไม่ได้อะไรนะครับ ร้านก็เสียค่าธรรมเนียมเท่ากับลูกค้าที่ใช้โค้ด เพราะฉะนั้นตรงนี้มันดูแล้วมันเป็นสิทธิประโยชน์ของของของทางลูกค้านะ มันไม่ได้ ได้ได้ทางร้านไม่ได้ได้อะไรเลยนะครับ ร้านอ่า เนี่ยวันก่อนอย่างที่เนี่ยลูกค้าเนี่ยสั่งเยอะแยะเนี่ยลูกค้าก็ไม่ได้ใช้โค้ดอะไรมาเลยเนี่ยนะลูกค้าจ่ายเนี่ย เนี่ยจ่ายค่าส่งด้วยจ่ายค่าของด้วยเนี่ยดูดิโค้ดส่วนลดใช้ศูนย์เนี่ยค่าค่าส่งก็จ่ายยี่สิบเก้าอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยผมเสียดายไงคือมันจะมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วบางบางช่วงมันจะมากกว่าด้วยมากกว่าลูกค้าที่ใช้โค้ดด้วยนะผมก็เลยดูแล้วแบบเอ้ย อย่างนี้เราจะเข้าใช้ใช้โค้ดทำไมในเมื่อเข้าแล้วให้ลูกค้าใช้ได้แต่ลูกค้าไม่ใช้อ่ะ อัตราอัตราส่วนลูกค้าที่ไม่ใช้โค้ดมันเยอะกว่าเยอะกว่าลูกค้าที่ใช้อ่ะนะครับอย่างเงี้ยเราผมก็ดูดูดูตรงนั้นนะครับก็เลยเออ ไม่เข้าดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เหมือนกับไอ้ส่งฟรีอ่ะ มันก็โอเคอยู่นะครับมันอย่างน้อยมันก็ยังมีลูกค้าใช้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 อะไรเงี้ยเนาะ แล้วมันก็ไม่ได้ค่าธรรมเนียมมันไม่ได้สูงสูงอะไรมากนะฮะ จริงๆมันก็สูงนะมันก็ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ นะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวที่บอกมันจะขึ้นอีกขึ้นขึ้นขึ้นเป็นเจ็ด นะ ก็อย่างที่บอกมันเดิมเดิมที่เข้าอยู่มันเสียห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับห้าจุดห้าจุดห้าเจ็ดสามห้า ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะเดิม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 ที่เข้าอยู่แล้วมันเรามันปรับใหม่ด้วยเป็นห้า ห้าจุด อะไรวะห้าจุดแปดเก้ามั้ง มันมีปรับไปช่วงหนึ่งแล้วอะนะครับแล้วมันจะปรับอีกปรับเป็นเจ็ดละ นะนั่นน่ะมันขึ้นน่าดูเลย เนาะค่าธรรมเนียมขึ้นอย่างที่ผมบอกผมก็ต้องไปปรับค่าราคาสินค้าให้ให้ขึ้นนะครับเพื่อให้มันไปหักค่าธรรมเนียมไอ้ที่มันขึ้นมานะครับเพิ่มไปมันก็เหมือนกับเป็นภาระของลูกค้านะฮะที่จะต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคือถ้าผมไม่ผมไม่ปรับ มันก็จะกลายเป็นผมได้กำไรน้อยลงผมได้ค่าต้นทุนของน้อยลงนะครับ แล้วทั้งทั้งที่ผมพยายามขายราคาเดิมมาตลอดไม่ได้ขึ้นไม่ได้อะไรราคาสินค้ามาตลอดเลยถ้าใครลองสังเกตดูใครเป็นลูกค้าร้านผมอะไรอยู่ผมจะขายแผ่นละห้าสิบบาทมาตั้งนานแล้วนะไม่ตอนนี้ก็ยังห้าสิบบาทอยู่ไม่ได้ขึ้นไม่ได้อะไรเลย นะครับ นะแต่อย่างที่บอกเราต้องเราเราอยากจะตึงตรงนี้แต่แต่มันมีค่าธรรมเนียมที่ขึ้นแล้วมันตึงไม่ไหวเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับราคาผมก็จะได้กลายเป็นแผ่นละสี่สิบเจ็ดบาทสี่สิบแปดบาทแทนแทนที่จะได้ห้าสิบบาทถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นก็อย่างที่บอกค่าธรรมเนียมมันหักหักเพิ่มขึ้นไงนะครับผมก็เลยต้องเพิ่มราคาเข้าไปนะครับเพื่อเอาไปหักค่าธรรมเนียมให้มันให้ผม ได้ ได้ได้ยอดที่ห้าสิบบาทเหมือนเดิม นะครับซึ่งอย่างที่บอกห้าสิบบาทมันก็ไม่ได้ ได้เยอะอะไรแล้วก็ราคานี้มาต้อง จะสิบปีแล้วจริงๆนะขายราคาห้าสิบบาทเนี่ยมาต้องสิบปีแล้วไม่ได้ขึ้นไม่ได้อะไรเลยแต่จะมีในเรื่องของกล่องอ่ะที่ผมตอนนี้ปรับตัดออกนะครับกล่องไม่แถมให้นะก็ถ้าอยากจะได้ก็คือมันเป็นเงินเศษเงินเหลือหรือต้องลูกค้าต้องเพิ่มเงินเอานะครับแต่ก่อนห้าสิบบาทอ่ะได้กล่องด้วยเพราะว่าค่ากล่องตอนนั้นใบหนึ่งใบหนึ่งมันหกบาทเจ็ดบาทเองนะครับซึ่งมันรวมอยู่ในห้าสิบบาทมันรวมไหวนะแต่เดี๋ยวนี้ใบหนึ่งสิบเอ็ดบาทนะแล้วก็อย่างที่บอกไอ้ค่าแผ่นค่า อ่าหมึกปิ้นอะไรมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมันก็เลยรวมไม่ไหวแล้วนะ เออแล้วอย่างเมื่อวานนี้ที่ที่ผมลองไอ้เกมอะไรนะ ที่บอกมันไม่มีเสียงอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ไม่มีเสียงไอ้ SimCity นะเนี่ยที่ลูกค้าเมื่อวาน SimCity อ่าไฟล์ที่ผมได้มามันจะมีไฟล์เปิดเปิดแล้ว title มันจะมีภาพเละนะครับ ซึ่งซึ่งมันแก้ไม่ได้นะ แต่อย่างไอ้เกมเนี้ย Time Crisis เนี่ยแก้ได้ นะ เอ่อไอ้ด่านเนี่ยเนี่ยในด่าน special เนี่ยเนี่ย กดออกกดอะไรวะ quit game กดโฮยิง แล้วก็กด B หรือ A button ค้างไว้เหรอ อ่ะเนี่ย ออกได้ละ อ่ะเดี๋ยวให้มัน reset กลับไปยัง title ใหม่อ่ะเนี่ยเนี่ย เนี่ยไอ้ด่าน special เนี่ย นะครับ คือตอนแรกผมได้ไฟล์ที่ด่าน special เนี่ยเข้าไปเล่นแล้วมันไม่มีเสียงเกม เสียงดนตรีฉาก นะแต่อันนี้ผมได้ไฟล์ที่สมบูรณ์มาแล้วนะครับ เข้าไปเล่นแล้วมีเสียง นะเนี่ยที่ตะเกียด่านที่ตะเกียที่ผมลองให้ดูตะเกีย นั่นน่ะนะ เนี่ยมันจะมีเสียงดนตรี นะครับไม่งั้นมันด่านมันจะเข้าไปแล้วเงียบๆนะไอตอนแรกไฟล์ที่ผมได้มาตอนแรกนะครับแผ่นปั๊มมันก็เป็นอย่างนั้นนะตอนแรกแผ่นปั๊มที่ผมได้มาแต่แผ่นปั๊มผมน่าจะมีปัญหาเก่าแล้วแหละนะตอนนั้นไฟล์มันเก่าเกิน แผ่นมันเก่าเกินอ่ะแผ่นมันมีรอยดำรอยอะไรด้วยนะแผ่นปั๊มแล้วเข้าด่านเนี่ยมันไม่มีเสียงแล้วพอก๊อปมามันก็ไม่มีเสียงนะ ก็ทีนี้อันนี้ก็ได้ต้นฉบับที่มันโอเคแล้วแก้ได้ก็แก้เนี่ยอย่างที่บอกมันก็จะมีอย่างเงี้ยหลายๆเกมบางทีโหลดจากเว็บมาก็เป็นนะ เว็บมันเก็บไฟล์ไว้ไม่สมบูรณ์นะมันก็มาแล้วไม่มีเสียง นะอันนี้ก็ได้ไฟล์สมบูรณ์มาแล้วนะก็มีเสียงมีอะไรนะก็หลายเกมแก้ได้ก็แก้แต่ไอ้ SimCity อ่ะผมยังแก้ไม่ได้นะ มันก็ต้องอย่างนั้นนะลูกค้าซื้อร้านอื่นก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันว่าง่ายๆนะ นะอ่ะนะครับโอเคนะอันนี้เรียบร้อยนะครับยังไงเดี๋ยวว่ากันนะครับโอเคอันนี้งานเรียบร้อยนี้เรียบร้อยครับผมโอเคขอบคุณครับผม